สรุปข่าวเด่นสโมสรฟุตบอลเชลซีประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสอง สวัสดีครับก็วันนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารกันเหมือนที่เคยนะครับ ก็วันนี้มีประเด็นหลังเกมเมื่อคืนนะครับที่ เชลซีบุกไปเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็มีสี่ประเด็นร้อนหลังเกม ก็มาเริ่มกันที่ ข้อที่สี่เลยนะครับ ลอฟตัสชีคฮีโร่ มิดฟิลด์เวกาเตาะชาวอังกฤษถูกเปลี่ยนตัวสู่ลงสนาม โหม่งพังประตูชัยให้กับสิงห์บลู ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เป็นอีกหนึ่งเกมที่แสดงให้เห็นว่าเขามีดีพอที่จะออกสตาร์ทเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดผู้เล่น ให้กับสิงห์ตัวน้ำมันคราม สาม ซารี่กดดันหนัก บางช่วงบางตอนของเกมแฟนบอลทีมเยือนตะโกนร้องเพลงออกมาว่า We want Sarri out พวกเราต้องการให้ซารี่ออกไป และการเล่นโดยรวมของทีมที่ไร้การเคลื่อนที่ สอดประสาน ปราศจากการโจมตีที่สามารถหวังผลได้ เมื่อเอเดนอาซารูเบนลอฟตัสชีคและคาร์ลัมฮัดสันโอดอย ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ของสิงห์บลู ที่น่าผิดหวังสุดๆคือคาร์ลัมฮัดสันโอดอย ที่ฟอร์มสะเดาสุดๆในเกมทีมชาติสัปดาห์ก่อน ไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ทีมตามหลังอยู่และต้องการประตูอย่างสุดๆก็ตาม สอง การเบียดแย่งท็อปโฟร์ยังดุเดือด ผลจากการแข่งขันของเชลซีและความพ่ายแพ้ของสเปอร์ ส่งผลให้อันดับที่ สามถึงหก มีคะแนนห่างกันเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้น และทำให้เส้นทางการเบียดแย่งตำแหน่งท็อปโฟร์เพื่อชิงโควต้าการไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยิ่งดุเดือดสุดๆในหกนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้ หนึ่ง ฮัดสันโอดอยยังต้องเฝ้ารอโอกาสต่อไป ดาวเตะวัย สิบแปด ปีที่แม้จะได้ประเดิมสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีไลออนไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวยังไม่สามารถมีชื่อเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับสโมสรต้นสังกัดอย่างสิงห์บลูได้ ทั้งนี้ซารี่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าเขาไม่ได้ติดตามผลงานของเจ้าหนูโอดอยกับทีมชาติพร้อมยืนยันว่า เขาควรที่จะต้องพัฒนาฝีเท้า ให้ได้ยอดเยี่ยมกว่านี้ นับว่าเป็นการบั่นทอนสภาพจิตใจของแข้งวัยกระเตาะอย่างแท้จริง เมื่อเจ้าตัวยังถูกมองข้ามในสถานการณ์ที่ทีมต้องการประตูขึ้นนำ ดูท่าทางเส้นทางการค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเขาอาจจะต้องสิ้นสุดลงในเร็ววันนี้ มาต่อกันที่ข่าวนะครับ ซารี่ตีมึนผมไม่รู้ล้ำหน้าหรือไม่ แจ้งเหตุอาซากองเต้สำรอง เมาริซิโอซารี่กุนซือแผนเดียวไม่ทราบว่าลูกที่เชลซีได้ประตูตีเสมอ คาร์ดิฟซิตี้นั้นล้ำหน้าหรือไม่ รวมถึงเปิดเผยสาเหตุที่จัดเอเดนอาซากับเอ็นโกโลกองเต้เป็นสำรอง ศึกพรีเมียร์ลีกที่คาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เซซ่า อปิลิเกต้า มงตีเสมอทั้งที่ล้ำหน้าแต่ธงไม่ยกก่อนที่รูเบน ลอฟตัสชิกจะโขกช่วยให้สิงห์ไฮโซพลิกเอาชนะ สองหนึ่ง ทั้งนี้ซารี่ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ตอนท้ายว่า เราโชคดีแต่ก็สมควรชนะผมไม่รู้ว่าล้ำหน้าหรือไม่ นิววอร์น็อกบอกผมว่ามันล้ำเขามั่นใจ ผมไม่รู้เพราะซุ้มฝั่งเราอยู่ค่อนข้างไกลเขตโทษแต่เขาก็มั่นใจ เกมนี้อาซาลงสำรองแทนเปโดโรดริเกสตั้งแต่นาทีที่ ห้าสิบสาม ส่วนกองเต้นั่งดูเพื่อนเล่นจนจบ เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนกล่าวอีกว่ากองเต้ลงเล่นมาแล้ว ห้าสิบ นัด ส่วนอาซา สี่สิบเจ็ด สัปดาห์ที่แล้วพวกเขาเล่นให้กับทีมชาติ สอง นัด หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ผมเลยเห็นว่าถึงเวลาต้องพักทั้งคู่ เราโชคดีเพราะเราได้ สาม แต้ม โดยที่อาซาลงเล่น สามสิบถึงสามสิบห้า นาที ส่วนกองเต้ ไม่ได้ลง ผมพอใจมากกับ สาม แต้มที่ได้ หากแพ้ในวันนี้มันคงแย่มากสำหรับเรา เราสู้อยู่ เรายังมีโอกาส ผมจึงพอใจมาก ซารี่กล่าวทิ้งท้าย มาต่อกันที่ข่าวนะครับ ก็ยังเป็นข่าวของซารี่เหมือนเดิมนะครับ ซารี่ลั่นขอเปลี่ยนความคิดแฟนสิงห์ให้ได้หลังโดนโห่ไล่ เมาริซิโอซารี่ยืนยันว่าเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนความคิดของแฟนบอลเชลซี หลังต้องการให้กุนซือชาวอิตาเลียนออกจากตำแหน่งในเกมที่เฉือนชนะคาร์ดิฟซิตี้ เชลซีมีฟอร์มที่ไม่น่าดูชมหลังโดนวิกตอร์คามาเลล่า ยิงประตูให้คาร์ดิฟออกนำก่อน ส่วนแฟนบอลที่เดินทางตามมาเชียร์ก็ตะโกนว่าเราอยากให้ซารี่ออกไป แสดงถึงความไม่พอใจที่มีต่อกุนซือของทีม ถึงอย่างนั้นสิงห์บลูยังรอดตายได้จาก เซซ่า อาปริเกต้าทำประตูตีเสมอ แม้จะเป็นจังหวะล้ำหน้าก็ตาม จากนั้นรูเบน ลอฟตัสชีก ก็มายิงประตูชัยในช่วงเวลาทดเวลาบาดเจ็บ ก่อนเกมซารี่ก็ถูกตั้งคำถามเรื่องดรอปเอเดงอาซากับเอ็นโกลกองเต้ ส่วนคาร์ลัม ฮัดสันโอดอย ก็นั่งบนมานั่งสำรองไม่ได้โอกาส ลงแม้แต่ นิดเดียว หลังทำผลงานดีกับทีมชาติอังกฤษก็ตาม ซารี่ให้สัมภาษณ์ว่าผมอยู่ในสนามตลอด สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ดังนั้นผมจึงรู้ถึงปฏิกิริยาจากแฟนบอลเป็นอย่างดี ผมเข้าใจเป็นอย่างดี เพราะผมผิดหวังกับนักเตะของผมมาก บางทีรอให้จบเกมน่าจะดีกว่านะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผมหรอก โชคร้ายที่ฤดูกาลนี้ผมจะชินแล้ว และผมต้องทำผลงานเพื่อเปลี่ยนความคิดของพวกเขา วิธีจะทำแบบนั้นก็คือเราต้องคว้าชัยชนะ ถ้าคุณทำได้แล้วสิ่งที่ผ่านมาก็จะถูกลืมไป แน่นอนว่าเราต้องพัฒนาขึ้นและเล่นให้ดีกว่านี้ แต่บางครั้งในฤดูกาลหนึ่งเราต้องการชัยชนะแบบนี้บ้าง มาต่อกันที่ข่าวนะครับ อยู่ไปไม่กระเตื้อง อดีตกองหลังเชลซีเชื่ออาซาลาสิงห์แน่ มาริโอเมลช็อต อดีตกองหลังของเชลซีเชื่อว่าเอเดนอาซา ปีกซูเปอร์สตาร์ของเชลซีจะย้ายออกจากสโมสรอย่างแน่นอน เพราะทีมไม่แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานเหมือนอย่างที่เขาต้องการ มีกระแสข่าวลือตลอดว่าดาวเตะทีมชาติเบลเยียมต้องการย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยมีเรอัลมาดริดตกเป็นข่าวมาตลอด อาซากำลังเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญา และไม่มีทีท่าว่าเขาจะลงนามในสัญญาใหม่ แต่อย่างใด แม้สัญญาว่าจะตัดสินใจอนาคตในเร็ววัน เมลช็อตเผยว่ามีบางคำที่เอเดนอาซาจะต้องถามตัวเอง จะได้แชมป์ที่นี่หรือเปล่า จะกลายเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นกว่านี้หรือไม่ และภายในทีมจะทำให้ตัวเองก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเหมือนที่ต้องการหรือไม่ และคำถามเหล่านั้นมีคำตอบว่าไม่ คุณคิดว่าเขาทำอะไรต่อไปล่ะ ผมไม่เห็นทางเลยนะว่าเขาจะอยู่กับเชลซีต่อไป พวกเขาต้องนั่งลงคุยกับเขาให้เร็วที่สุด เพราะหากไม่แล้วอำนาจทั้งหลายจะตกไปอยู่ในมือของเขา เขากำลังจะหมดสัญญาและคุณจะทำอะไรก็ไม่สำคัญแล้ว พวกเขาทำอะไรก็ได้เท่าที่ต้องการ พวกเขาสามารถบอกเขาได้ว่าคุณต้องเซ็นเดี๋ยวนี้เลย แต่ไม่ว่าพวกเขาจะกดดันอะไร มันก็สายไปเสียแล้ว ดังนั้นตอนนี้พวกเขาอาจต้องมานั่งคุยกันแบบเปิดอก บอกไว้ว่า เอาล่ะ ผมรู้ว่านายเข้าใจว่าเราอยากต่อสัญญา และเราจะให้ทุกอย่างที่จะให้ได้ ไม่งั้นเราก็ต้องปล่อยคุณไป เพราะหากไม่แล้วเราก็จะไม่ได้เงินอะไรเลย สกายตี เอฟ เอ สอลงดาบวอร์น็อค สกายสปอร์ตสำนักข่าวชั้นนำของอังกฤษรายงานว่า เอฟ เอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษอาจลงโทษนิววอร์น็อคกุนซือขัวเฒ่าของคาร์ดิฟซิตี้ โค้ชวัย เจ็ดสิบ ปียืนจ้องเขม็งใส่ผู้ตัดสินเครกพอสันและทีมงานหลังจบเกมพรีเมียร์ลีก ที่คาร์ดิฟซิตี้สเตเดียม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งบลูเบิร์ดแพ้คาบ้านต่อเชลซี หนึ่งสอง ไม่ใช่แค่นั้นเพราะในการให้สัมภาษณ์หลังเกมวอร์น็อคกล่าวโจมตีผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกว่าทำหน้าที่ได้แย่ที่สุดในโลก เกมนี้ทีมงานผู้ตัดสินของพอสัน ทำผิดพลาดในนาทีที่ แปดสิบสี่ ซึ่งเซซ่า อัปริโกต้ามงตีเสมอให้สิงห์ไฮโซ ทั้งที่ยืนล้ำหน้าค่อนข้างชัดเจน ล่าสุดสกายสปอร์ตระบุว่า เอฟ เอ อาจมีบทลงโทษต่อวอร์น็อคทั้งจากการยืนจ้องทีมงานผู้ตัดสินอยู่ตรงกลางสนามและการให้สัมภาษณ์โจมตีการทำหน้าที่ โดย เอฟ เอ จะพิจารณาทั้งสองเหตุการณ์แยกกัน โดยพวกเขากำลังรอรับรายงานการทำหน้าที่ จากผู้ตัดสินพอสันอยู่ นี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวคืบหน้าล่าสุดของเชลซี ในวันนี้นะครับ ก็ รอติดตามกันต่อไปครับสำหรับข่าวทางด้าน ซารี่นะครับ ว่าจะ ทำผลงานต่อจากนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนข่าวของ เอเดนอาซา ก็ยังเป็นประเด็นที่ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นข่าวออกมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ส่วนคาร์ลัม ฮัดสัน โอดอยก็ยัง มีข่าวอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ว่า สโมสรจะพยายาม ที่จะให้เขาต่อสัญญาใหม่ นะครับ แต่ในเกมล่าสุดก็ เขาก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นนะครับสำหรับคาร์ลัม ฮัดสัน โอดอย ซึ่ง เขาก็ทำผลงานได้ดี ในระดับทีมชาติด้วยครับ ก็การอัปเดตข่าวก็คงมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ